ใช่ครับ
ครับผมสำหรับสูตรที่สองก็คือจะเป็น cosmopolitan หรือเรียกสั้นๆว่า
Cosmopolitan
cosmo
Cosmo นะครับ ผมเคยได้ยินชื่อไอ้ cosmo เนี่ยนะ นานมาละแล้วผมเคยจะทำเองที่บ้าน เพราะว่าเพื่อนมาที่บ้านแล้ว เป็นพวกที่มาจากเมืองนอกเนี่ยเขาอยากทาน cosmo แต่ผมทำไม่เป็น ผมคิดว่าชื่อมันยาวๆเนี่ยมันคงทำยากอ่ะ
แต่จริงแล้วก็ไม่มีขั้นตอน
ทีนี้ลอง cosmo ดูก็ได้ครับลอง
เริ่มที่ใส่น้ำแข็งเหมือนเดิม
เริ่มที่ใส่น้ำแข็ง เท่า
ปริมาณเท่าเดิมใช่ไหมคะ
ประมาณ2ช้อน ประมาณครึ่งหนึ่งน้ำแข็งประมาณครึ่ง ได้ไหมฮะ งั้นประมาณสักขนาดนี้ น่าจะได้นะฮะประมาณครึ่งหนึ่ง น้ำแข็งครึ่งหนึ่งนะฮะ shaker size นี้เขาเรียกว่าไซส์อะไรอะครับ
มันจะเป็นไซส์มาตรฐานครับแต่จะ
ไซส์มาตรฐาน
มีตัวเล็กอีก
อ่าผมเคยเห็นไซส์
ตัวเล็กนี่คือสำหรับทำ ออกเป็นช็อตต่อช็อตเป็นแก้วต่อแก้วเลย
อ๋ออันนี้จะได้มาตรฐานมากกว่าใช่ไหมครับ โอเคครับมันจะเชิญเลยครับผมจะขอทำตาม
ต่อกันเลย ค่ะ vodka ยังคงใช้ตัวเดิมไหมคะ ใช้ตัวเดิมได้นะคะ
ตัวเดิมครับเชิญนะครับ เยอะเหมือนกัน โอเคครับ ก็ในอัตราส่วนเท่ากับเดิมนะครับคือเทน้ำ vodka ลงไปให้ cover น้ำแข็งหมดนะครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของอะไรคะ
Triple sec ครับ
Triple sec อันนี้คือ grenadine สีแดง
น้ำ
ที่ ผมถามว่าถ้าเราใช้อันนี้แทนได้ไหม
คือใช้ตัวเป็น grenadine ก็ได้เหมือนกันใช้แทนได้เหมือนกัน
Triple sec นี่คือ liqueur รสส้ม ใช่ไหมครับ ก็คือกลุ่มเหล้าหวานนะฮะแต่ว่ามีรสส้มครับ ใส่ไม่เยอะใช่ไหมฮะคือใส่เพื่อให้มันเกิดสีแดงขึ้นเฉยๆใช่ไหมครับ ก็แค่ หนึ่ง หนึ่ง
1-2 วิ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งวิอะฮะ
1 วิ
แล้วก็เอาขึ้นเลยนะฮะ
แค่ประมาณครึ่งออนซ์
ครึ่งออน อันนี้เป็นอะไรคะ
อัตราส่วนครึ่งออน
นี่เป็นน้ำส้มครับ
น้ำส้มนะครับ
ส้ม หาได้ง่ายมากเลย พอจะบอกได้ไหมคะว่า
ประมาณออน
ตัวส่วนนี้ที่ทำมาเนี่ยรสชาติที่ออกมามันจะเป็นรสชาติยังไงอะคะ
มันจะออกเป็น หวานหวาน หวานหวานเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวนิดๆของน้ำผลไม้เพราะเราจะใส่ทั้งน้ำส้มแล้วก็
ก็จะหวานอมเปรี้ยวนั่นเอง
ใช้น้ำแครนเบอรี่นะครับ ก็ใช้เยอะพอควรเหมือนกันประมาณ2ออนซ์น่าจะได้นะฮะ ประมาณ2 ออนซ์
สูตรนี้ก็จะส่วนผสมเยอะสักนิดนึงนะคะ
แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการ shake เลยนะครับ
เขย่าไม่ต้องนานนะคะเอาเหมือนกับว่าให้ส่วนผสมมันเข้ากันใช่ไหมคะ
ใส่ในแก้วมานี่เราจะกรองเอาแต่
เอาแต่ตัวน้ำออกมานะครับ
ใช่เราจะไม่ใช้น้ำแข็ง
สีสันที่ได้ออกมาสวยงามมากค่ะ เป็นสีออกส้มๆนะคะ
สีจะออกเป็นสีส้มๆนะครับ
เป็นสีแบบนี้นะคะ น่ารับประทาน
สูตรนี้ชื่อ cosmopolitan ครับ ชื่อ cosmopolitan นะครับมีอะไรครับอะไรทวนอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ
ก็คือมีตัวเป็น vodka
มี vodka original นะครับ แล้วก็มี
แล้วก็เป็นตัวเป็น grenadine ครับ
grenadine นะครับ grenadine หน้าตาขวดก็จะเหมือนกับเฮลซ์บลูบอยแต่ว่า จะเขียนไว้ว่าน้ำหวานเข้มข้น นะครับ Red Grenadine นะครับ
ก็มีเป็นน้ำแคนเบอรี่ครับ
น้ำแคนเบอรี่นะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเป็น ส้ม
เราจะมีน้ำส้มด้วยนะครับ